แค่อยากให้อยู่ตรงนี้แค่อยากให้ต่อตามฝัน จับมือประคองก้าวไปพร้อมกันความฝันนั้นอยู่ไม่ไกล ร้อยแปดพันไมล์ สายใยสู่ชุมชน ร้อยแปดพันไม
สนับสนุนโดยปตท.
ล์
พลังที่ยั่งยืน
สายใย สู่
ในเรื่องของแนวเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยก็อย่างที่ผมบอกว่าเอออย่างน้อยเราเราเราต้องค้นหาตัวเอง แล้วก็เราต้องทำให้พึ่งได้ ให้ยึด หลักปรัชญาเป็นหลัก ปรัชญาคือหลักคิด เราคิดอะไรก็ได้จะตามตาในรูปแบบของสามห่วงสองเงื่อนไขก็ได้ แต่ที่นี่จะเน้นในสองเงื่อนไขมากกว่านะ เพราะว่าสามห่วง ในห่วงพอประมาณมีเหตุผลในภูมิคุ้มกันเนี่ย แต่ถ้าเรามีที่นี่เน้นในสองเงื่อนไขเงื่อนไขความรู้กับเงื่อนไขคุณธรรม คนเราต้องมีความรู้ เรามีคุณธรรม ไอ้สามห่วงมันตามมาเยอะแยะ เราทำอะไรก็ได้ที่เราอยากทำอ่ะ เราอยากทำเราอยากทำอะไร อย่างที่ผมพูดบอกว่าให้ให้ยึดหลักปรัชญานะ เราอยากทำอะไรก็ได้ที่เราอยากทำ ทำแล้วให้มีความสุข ทำแล้วไม่เบียดเบียนผู้อื่น ทำแล้วพึ่งตนเองได้ ทำเถอะ นั่นคือปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ก็พูดในเรื่องของว่าคือชีวิตคน สั้นยาวไม่ไม่ไม่เท่ากัน แต่สิ่งหนึ่งที่จะจะน่าศึกษาเรียนรู้ ว่าเรา ชีวิตเราเนี่ยถ้าเราเปรียบต้นไม้ เราจะปลูกต้นไม้ แต่ว่า เราหวัง ลูกหวังผล แต่เราไม่ให้น้ำ ไม่ให้ปุ๋ย ต้นไม้นั้นก็อาจจะสูงได้ แต่กิ่งก้านสาขาไม่มี ก็เหมือนอย่างที่พระองค์ท่านทรงให้ประสบนิกรเนี่ยอยู่ได้ด้วยหลักเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยก็เหมือนว่าถ้าเราทำ ฐานให้ดีขึ้นมาเนี่ย เราปลูกฝังให้ดีขึ้นมา ให้น้ำพรวนดินมันจะเกิดเป็นร่ม อาศัยทั้งคนอาศัยทั้งนกอยู่ได้ครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมพบกับผม Rodbenz Narachata กับรายการร้อยแปดพันไมล์สายใยสู่ชุมชนมุ่งสู่วัฏจักรความพอเพียงตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงครับวันนี้ผมพาทุกท่านมาอยู่ที่ศูนย์เรียนรู้กสิกรรมธรรมชาติบ้านสายเพชรจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ครับต้องขอบอกว่าที่นี่เขาเปิดอบรมให้การเรียนรู้แก่ทุกหน่วยงานไม่ว่าจะเป็นภาครัฐหรือว่าจะเป็นเอกชนหรือว่าจะเป็นประชาชนทุกคนนะครับก็สามารถที่จะมาเรียนรู้กันได้และที่สำคัญที่สุดครับเขาบอกว่าจะมีการเรียนรู้ในเรื่องของเกษตรทฤษฎีใหม่หรือว่าจะเป็นเกษตรแบบผสมผสานแต่ว่าจะปรับมาใช้กับชีวิตของคุณยังไงสามารถติดตามรับชมได้ครับ คำว่าเศรษฐกิจพอเพียง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงเข้าพระราชหฤทัยในความเป็นไปของเมืองไทย และคนไทยอย่างลึกซึ้ง และกว้างไกล ได้ทรงวางรากฐานในการพัฒนาชนบท และช่วยเหลือประชาชนให้สามารถพึ่งตนเองได้ มีความพออยู่พอกิน และมีความอิสระที่จะอยู่ได้ โดยไม่ต้องยึดติดอยู่กับเทคโนโลยี และความเปลี่ยนแปลงทางกระแสโลกาภิวัตน์ คุณผู้ชมครับ และตอนนี้ผมอยู่กับผู้ก่อตั้งของศูนย์แห่งนี้เลยครับ อยู่กับอาจารย์เอี่ยมครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อาจารย์เอี่ยมครับ ผมเข้ามาที่นี่แล้ว ผมอยากจะสอบถามอาจารย์เอี่ยมสักนิดนึงครับว่า ในเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงของพระองค์ท่านที่ได้พระราชดำริเอาไว้นะครับ เข้ามาแพร่หลายที่นี่แล้วก็มีความประสบความสำเร็จมากน้อยขนาดไหนครับ อาจารย์ครับ
คือในความสำเร็จในตรงนี้เนี่ยผมว่าสำเร็จอย่างที่น่าภาคภูมิใจแล้วก็เออเราก็ดีใจมากนะฮะเพราะว่าเราเป็นหมู่บ้านเล็กๆแล้วก็รวมตัวกันเมื่อปีสี่แปดเท่านั้นเองสี่แปดนะครับผมได้แค่แปดครัวเรือน
อ่ะแปดครัวเรือน
ได้แค่แปดครัวเรือนนะแต่ปัจจุบันเนี่ยผมมีทั้งหมดกันหกสิบห้าครัวเรือนที่เข้ามาในโครงการนี้นะครับเพราะว่าหมู่บ้านทั้งหมดด้วยกันมีเจ็ดสิบสี่เราได้มาหกสิบสี่นะครับก็ถือว่าสำเร็จ
ครับ เยอะครับเยอะมาก
นะครับ
ครับ แล้วผมถามนิดนึงครับว่า ศูนย์กสิกรรมธรรมชาติมันคืออะไรครับ อาจารย์
ศูนย์กสิกรรมธรรมชาติตัวหนึ่งที่เราได้รับเลือกของศูนย์กสิกรรมธรรมชาติของมูลนิธิกสิกรรมธรรมชาติเนี่ยเลือกให้เราเข้าร่วมคือถ้าพูดว่าเป็นกระบวนการของหลักกสิกรรมก็ได้เพราะหลักกสิกรรมธรรมชาติก็ทำในแนวในแนวเดียวของหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเหมือนกัน
ครับ ครับ
นะครับคือดังนั้นเนี่ยพอเราเข้าไปอบรมในเรื่องของหลักกสิกรรมธรรมชาติเนี่ยเราเห็นแล้วก็ถูกใจ
อืม
เพราะว่าเป็นระบบที่ใช้ธรรมชาติของความสมดุลของธรรมชาตินะครับคือหลักกสิกรรมธรรมชาติเนี่ยไม่เปลือยดิน ไม่ไม่เผาไม่ถางก็ใช้กสิกรรมธรรมชาติให้เกิดความสมดุลของธรรมชาติเองนะครับ
อืม อืม ก็คือปล่อยให้เป็นธรรมชาติไปเลยทุกอย่างโดยที่เราไม่ต้องไปยุ่งไปปรุงแต่งอะไรมันเลย
เป็นไปธรรมชาติเลยฮะธรรมชาติเลย ไม่ต้องไปปรุงแต่งอะไรกัน
อืม
แต่เพียงแต่ว่าถ้าเราจะต้นไหนที่มันเล็กขึ้นมาต้นไม้มันเล็กมันตันโตไม่ทันเพื่อนเราก็ใช้ระบบของเอ่อเขาเรียกว่าแห้งชามน้ำชาม
อืม
นะ
อืม
แห้งชามน้ำชามตัวนี้ก็หมายถึงว่าเออเราจะมีปุ๋ยน้ำ เราก็จะมีปุ๋ยหมัก
อ๋อ ครับ
นะครับก็เราเอาปุ๋ยหมักไปใส่แล้วก็เอาคุมคุมคุมหญ้าให้เด็กคุมต้นไม้ให้ดีแล้วก็เอาปุ๋ยน้ำไปใส่เรียกว่าแห้งชามน้ำชาม
ครับ
นะฮะเพื่อ
อ๋อ เป็นอย่างนี้นี่เองนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ ปุ๋ยน้ำหรือว่าปุ๋ยน้ำนี่ก็ไม่ใช่เคมีแน่นอน
ไม่ใช่เคมีฮะไม่ใช่เคมีฮะ
เพราะที่นี่เน้นในเรื่องของความเป็นธรรมชาติครับ แล้วสมมุติถ้าเกิดว่าคนที่มาเรียนรู้ที่ศูนย์กสิกรรมธรรมชาติแห่งนี้ หรือว่าตัวผมเอง ถ้าเกิดมาเรียนรู้ปุ๊บ สิ่งแรกที่ผมจะได้รับ และสิ่งที่อาจารย์อยากจะเน้นเลยครับ มันคืออะไรครับ
คือในหลักกติกรรมธรรมชาติเนี่ยเน้นในเรื่องของความสมดุลของธรรมชาติแต่ความสมดุลของธรรมชาตินั้นต้องให้เรามีความพอเพียงแล้วก็อยู่ได้ด้วย
ครับ อ๋อ
ต้องเราตรงนี้ในความให้เราอยู่ได้ด้วยถ้าเราอยู่ไม่ได้หลักกติกรรมธรรมชาติก็ไม่ได้เหมือนกัน
อืม
ความไม่ต้องให้ความสมดุลกันระหว่างความพอเพียง
ครับ
กับของหลักกติกรรมธรรมชาติ และเน้นในเรื่องของการสร้างป่า สร้างป่าเรียกว่าป่าสามอย่างประโยชน์สี่อย่าง
อ๋อ
ตรงนี้ เกิดป่าสามอย่างประโยชน์สี่อย่างนั้นก็ต้องเน้น เน้นขึ้นมาเลยป่าสามอย่างประโยชน์สี่อย่างนั้นมันจะมีระดับของมันอยู่แล้ว
ครับ
ก็จะคือไม้สูง
อืม
ไม้กลาง ไม้ต่ำไม้เตี้ยแล้วก็เลี่ยดินแล้วก็ใต้ดินอันนี้จะอยู่ในป่าของ
อืม โอ้ โอ
หลักกติกาธรรมชาติทั้งหมด
้ คือทุกอย่างนี้ก็คืออยู่ในป่า
อยู่ในป่าทั้งหมดนะ
ทั้งหมดเลยใช่ไหมครับอ่าแล้วตรงนี้ผมถามนิดนึงครับว่าเอ่อกสิกรรมธรรมชาติที่เนี่ยครับกับในเรื่องของเกษตรทฤษฎีใหม่นี้มันมันมีส่วนสอดคล้องกันหรือเปล่าครับ
นะฮะ มีส่วนสอดคล้องส่วนคล้องกันอย่างมากเลยฮะเพราะว่าในในของเกษตรทฤษฎีใหม่เนี่ยแบ่งไปว่าเป็นสิบสิบนะฮะ
ครับ
เนี่ยสิบสิบเออสามสิบสามสิบสิบนะขออภัยด้วยสามสิบสามสิบสิบเนี่ยคือจัดเป็นรูปแบบแต่ในหลักกติกรรมธรรมชาติเราก็เน้นในเรื่องของ มันก็เหมือนกันมันเหมือนป่าเหมือนกันในเรื่องของการพึ่งตนเองเหมือนกันในเรื่องของเช่นว่าปลูกผักสวนครัวมีรั้วกินได้เลี้ยงปลาเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่
อืม
แลกเปลี่ยนแบ่งปันคือ เข้ากันได้หมดเลย
ศูนย์กสิกรรมธรรมชาติสายเพชร คือศูนย์การเรียนรู้การถ่ายทอดแนวความคิดตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อให้ผู้ที่เข้ามาอบรมเกิดกระบวนการแนวความคิดลดต้นทุนทางการผลิต รู้จักเห็นคุณค่าของทรัพยากรในท้องถิ่น อีกทั้งยังช่วยให้เกิดการลดรายจ่าย เพิ่มรายได้ให้กับครัวเรือนของตัวเองอีกด้วย
เราเห็นแต่ละครั้งที่พระองค์ท่านทรงงานเนี่ยส่วนใหญ่จะเน้น ประเทศไทยตรงไหนที่พระองค์ท่านไม่ได้เสด็จไม่มี ทั่วประเทศแล้วก็เสด็จ เรื่องน้ำเรื่องป่า นะครับเรื่องเรื่องทุกเรื่องคือเราเราได้เป็นส่วนหนึ่งที่เหมือนกับเป็นการสืบสาน ในแนวคิดของในหลวง นะครับเพื่อให้ประสบนิกรเนี่ยอยู่รอดปลอดภัยในเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงและควบคู่กับกิจการธรรมชาติในตัวเดียวกันเลย นี่ภูมิใจตรงนี้มากกว่า ในส่วนในเรื่องอื่นที่คนมาดูงานศึกษาดูงานเนี่ยในส่วนตัวก็ไม่ได้มีเท่าไหร่เราภูมิใจในเรื่องที่เราทำหน้าที่ของคนไทย
สนับสนุนโดย ปตท พลังที่ยั่งยืน
ถ้าไม่มีพลังงาน พวกเราจะอยู่ยังไง
เราก็จะได้อยู่แต่ที่บ้าน
หนูก็ไม่ได้ดูการ์ตูนนะคะถ้าไม่มีรถก็ขี่ม้าเอาครับ
ผมจะไปอยู่ดวงจันทร์ จุดเทียน
ซูเปอร์ฮีโร่มาเติมให้ไง พลังงานเหนื่อยแน่เลยมีแต่คนใช้ โอ้ยเครียด ถ้าไม่มีน้ำมัน พลังงาน ทุกอย่างจะหยุด มีน้อยๆเราก็ใช้น้อยๆสิครับ ประหยัดประหยัดกันหน่อย จะได้มีไว้ใช้นานๆ แค่นี้แหละ จบ
ปัญหาพลังงานในวันนี้ต้องไม่เป็นภาระของคนรุ่นต่อไป ถึงเวลาแล้วที่เราต้องร่วมกันสร้างจิตสำนึกใหม่ ใช้พลังงานอย่างรู้คุณค่า เพื่อให้ทุกชีวิตในอนาคตยังคงขับเคลื่อนได้ต่อไป
ร้อยแปดพันไมล์ สายใยสู่ชุมชน ร้อยแปดพันไมล์ สายใยสู่ชุมชน
จากการที่ประชาชนทั่วไปได้เข้ามาอบรมศึกษาหาความรู้ในด้านต่างๆ เช่น หมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง การเกษตรแบบผสมผสาน ไร่นาสวนผสม และเกษตรตามแนวทฤษฎีใหม่ ก่อให้เกิดกระบวนการความคิด ในการที่คิดจะขับเคลื่อนชุมชนของตนให้เกิดความตระหนักและเห็นประโยชน์ของการใช้ชีวิต ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อให้ชุมชนของตนเองเกิดการพึ่งพาตัวเองมากยิ่งขึ้นไป
คือในแนวของพระราชดำริของในหลวงท่านอย่างน้อยๆเราเราเราศูนย์นี้ที่เราภูมิใจว่ามาตรงนี้เนี่ยก็หมายถึงว่า ทั้งหมดที่พระองค์ท่านเนี่ยทรงงานเพื่อประสงค์นิกรมาเนี่ยเป็นโครงการนะ สี่พัน กว่าโครงการเกือบ ห้าพัน แล้วด้วยซ้ำไป
โอ้โฮครับ
นะครับแต่ที่หมู่บ้านสายเพชรที่เลือกขึ้นมาในเรื่องของหลักกติกรรมธรรมชาติเข้ามาทำเนี่ยก็หมายถึงว่าเราคือประสงค์นิกรคนหนึ่งที่เห็นพระองค์ทรงงานตั้งแต่ทรงเยาว์อยู่ด้วยซ้ำไปจนปัจจุบันนี้พระองค์สุขภาพพระองค์ก็ไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่แล้วก็ยังทรงงานเพื่อคนไทยอยู่
ครับ ครับ ใช่ครับ
ดังนั้นเราคือคนไทยก็อยากจะสืบสานในเรื่องที่พระองค์ว่าในเรื่องของเกษตรทฤษฎีใหม่ตามแนวเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ย
ครับ
สืบสานต่อไปให้คนรุ่นหลังเขาได้รู้
ครับ
แล้วพอเราทำตรงนี้ขึ้นมาเนี่ยสิ่งที่เราได้ตอบรับเนี่ยสังคมตอบรับแล้วก็ประชาชนตอบรับทุกหน่วยงานทุกกลุ่มองค์กรตอบรับเรามีความภูมิใจตรงนั้นเราคิดว่าเราเกิดมาเราไม่เสียชาติเกิดแล้ว
อืม
อย่างน้อยๆเราได้พึ่ง บารมีของพระองค์ท่านเนี่ยพึ่งโพธิสมภารของพระองค์ท่านเนี่ยขณะนี้เราเป็นคนไทยเราทำอะไรเพื่อพระองค์ท่านได้บ้าง
อืม
คืออยากทำ
ครับ
แล้วก็ทำจนความสำเร็จ
ศูนย์กสิกรรมแห่งนี้จะมีคนมาเรียนรู้มาก
ครับผม ครับ
แล้วตัวของอาจารย์เองเป็นคนที่แบบว่าถ่ายทอดความรู้บรรยายในสิ่งต่างๆครับ สิ่งที่ได้รับมาสำหรับอาจารย์นี่คืออะไรครับ
สิ่งที่ได้รับตอบกลับมาใช่ไหมฮะสิ่งที่รับตอบกลับเป็นเป็นสิ่งที่ก็เหมือนอย่าง
ครับอืม
เริ่มแรกขึ้นมาเนี่ยมันก็เพียงแต่แคบๆไม่ได้กว้างเท่าไหร่แต่ว่าพอหน่วยงานเข้ามาเห็นความจริงใจของเราเนี่ยเพราะเราทำงานที่นี่
อืม ครับ
เราทำงานไม่ได้นึกเอาเงินเป็นตัวตั้ง
อา ครับ
เอาความรู้เป็นตัวตั้งเราเอาความสะดวกสบายให้คนเข้ามาที่นี่ให้มีความเห็นนึกว่าความสะดวกสบายเป็นที่ตั้ง
ครับ
บางครั้งเราทำงานเนี่ยไม่คุ้มทุนเราถามว่าอยู่ได้ไหมอยู่ได้อยู่ได้ก็ต้องมีความสุขไง
อืม อืม ครับ
เรามีความสุขในเรื่องการทำงานและอีกอย่างหนึ่งการตอบรับจากหน่วยงานของภาครัฐเนี่ยเขาก็จะใช้เราลงอินเทอร์เน็ตบ้างลง
อือ ๆ
สิ่งต่างๆบ้างให้ให้สังคมเขาได้รับรู้
ใช่
ก็จึงปากต่อปากกันมาอย่างเงี้ยแล้วคนเข้าดูงานจึงไม่ขาดสาย
ครับ อืม แล้วตัวอาจารย์ล่ะครับ รู้สึกภูมิใจหรือว่าดีใจหรือไงครับ?
ภูมิใจฮะภูมิใจภูมิใจตรงนี้เราทำงานทั้งหมดด้วยกันในศูนย์เนี่ยที่ทำงานอยู่ทั้งหมดด้วยกันเนี่ย ยี่สิบสาม ครอบครัวยี่สิบสาม
โอ้โห
ครอบครัวนะที่ทำเนี้ย ที่รวมกันมา ยี่สิบสามครอบครัวนะครับ
โอ้โอ้โอ้ครับ
เออเป็นคณะวิทยากรเนี่ยสิบคน
ครับ
เป็นแม่ครัวสิบคนเป็นผู้บริการอีกสามคน
อืม อืม ครับ
ก็จะมีทำงานอย่างเนี้ยเอ่อที่มาวันนี้เราเห็นไม่ครบ ก็หมายถึงว่าถ้าเป็นคนดูงานนะเราจะมาไม่ครบยี่สิบสาม
อืม
แต่ถ้าฝึกอบรมมาครบยี่สิบสามเพราะการอบรมเนี่ยจะต้องกินสามเวลาแล้วก็นอนอยู่กับเราด้วย
อ๋อ อืม
มันครบเลยฮะเออเน้นเน้นมากที่สุดในเรื่องของถ้าเป็นศึกษาดูงานเนี่ยก็เน้นในเรื่องของว่าคุณมาเรียนรู้เนี่ย
ครับ
เรียนให้รู้
อืม
ดูให้จำ
อืม
ทำให้เป็น
อืม
ถ้าเรียนไม่รู้เนี่ยเรียนซ้ำไปเลย
ครับ <chuckles>
ถ้าดูไม่จำให้จด
เออ
ถ้าทำไม่เป็นโทรมาหา
อืม
ก็จะเน้นอย่างนี้เลย จะเน้นกัน
ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้กันนะครับ อาจารย์ครับ ศูนย์การเรียนรู้ที่เนี่ยครับ มีทั้งหมดกี่ฐานครับ
ทั้งหมดด้วยกันจะมีสิบฐาน
โอ้ สิบฐานครับ
สิบฐานสิบสองการเรียนรู้
อืม
นะครับ
แล้วมีฐานอะไรที่แบบเด่นๆบ้างครับที่นี่
ทีนี้ เด่นที่สุดที่นี่คือการทำปุ๋ยครบวงจร หรือว่าเรียกในนามของฐานคนรักดิน
คนรักดิน
คนรักดิน
ครับ
นะครับ คือฐานนี้จะทำตั้งแต่ปุ๋ยหมักไปจนถึงปุ๋ยคุณภาพสูง
อืม
ตั้งแต่ปุ๋ยน้ำไปจนถึงไคโตซาน
โอ้
แล้วเดี๋ยวเราจะไปดูกันที่นั่นนะครับ ไปดูที่ฐาน
อ๋อ
ฐานนี้เนี่ยเป็นฐานหลักทำไมถึงเอาเป็นฐานนี้ฐานหลัก
ครับ
เพราะว่าเราในเรื่องของหลักกสิกรรมธรรมชาติเราเน้นในเรื่องการเราไม่ใช้สารเคมี
อ่า ใช่ครับ
ก็ต้องใช้ปุ๋ยเป็นหลักก็จึงยึดที่เป็นฐานหลักของเราเลย
ครับ ก็คือทุกอย่างนะครับ ก็ต้องดินดีก่อน
ต้องดินดีก่อนนะ
ดินดี ฐานเรียนรู้ต่างๆที่มีอยู่ภายในศูนย์กสิกรรมธรรมชาติ เป็นฐานการเรียนรู้ปฏิบัติลงมือทำ เพื่อให้ผู้ที่มาศึกษาได้เห็นกระบวนการทำและได้ลงมือจริงๆ เพื่อให้เกิดความชำนาญหรือรู้ขั้นตอนต่างๆ ก่อนที่จะนำไปลงมือทำในพื้นที่ของตัวเอง เพื่อลดการผิดพลาดน้อยที่สุด และอีกหนึ่งส่วนที่สำคัญ อันจะพาให้เกิดชุมชนเข้มแข็ง คือการรวมกลุ่มของคนในชุมชน ผมอยากจะถามอาจารย์นิดนึงครับว่าศูนย์กสิกรรมธรรมชาติแห่งนี้ครับ อย่างที่อาจารย์บอกไปแล้วว่ามีมีการรวมกลุ่มหลายครอบครัว
ครับ
แล้วมีปัญหาอะไรหรือเปล่าครับ ช่วงแรกๆแบบว่าเอ้ยจะรวมกลุ่มนี้ยากลำบากหรือเปล่าครับ แล้วทำยังไงถึงจะประสบความสำเร็จในการรวมกลุ่มได้ครับ
ก็การรวมกลุ่มครั้งแรกเนี่ยคือถ้าถามว่ายากไหมมันก็คงไม่ได้ยากนะแต่ว่าเราต้องต้องเข้าใจก่อนว่าคือคนที่มาทำตรงนี้ต้องมีความคิดในทางแนวเดียวกันนะครับ
อืม
แล้วก็อย่างน้อยๆเราต้องค้นหาก่อนเลยก่อนที่จะรับเข้าเป็นกลุ่มนะต้องต้องดูก่อนว่าต้องค้นหาตัวเองว่าความสุขที่เราหา
อืม อืม
ก็คืออะไร
ครับ
เวลาถ้าเรามีเรามีเวลาเท่าไหร่แล้วความดีที่เราอยากทำเราอยากทำอะไร
อา อา อา
ทีนี้ทุกคนก็ความสุขที่เราหาก็เราทำในเรื่องของหลักปรัชญาเพียงคือหลักกสิกรรมธรรมชาติเนี่ยคือความสุขที่เราหาเราหาพบแล้วนะครับเวลาที่เรามีเราจะทำตรงนี้กี่ปีเราจะใช้เวลากี่ปีเป็นการสืบทอดไหมคนรุ่นนี้ต่อรุ่นนี้ไหมนั่นเวลาที่เรามี
ครับ อืม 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 อือ ๆๆ อา ครับ
แล้วความดีที่เราทำเราค้นและค้นพบแล้วก็คือความดีที่เราจะทำทำเพื่อสืบสานของพระองค์ท่าน
ครับ
นะครับทำเพื่อให้พระองค์ท่านให้ได้มีความ รู้สึกว่าเออยังมีนะเกษตรกรในกลุ่มหนึ่งที่ทำในเรื่องของสิ่งนี้นะครับนี่คือความดีที่เราอยากทำ
อืม อืม ครับ
ดังนั้นเรามีเพราะความสุขที่เราหาเวลาที่มีความดีเราเราได้แล้ว
เออ
เมื่อได้แล้วก็บังรวมกลุ่มแล้วก็รวมในคนแนวเดียวกันแนวคิดเหมือนกันหมด
ครับ
รวมต้องรวมทั้งครอบครัวไม่ใช่รวมคนเดียว
อ๋อ
ถ้าได้ผัวเมียไม่ชอบ
<chuckles>
ต้องรวมทั้งครอบครัวครอบครัวนี้พร้อมไหม
คือผมกำลังจะถามพอดีว่าในการรวมกลุ่มนี้ครับ มีการบริหารจัดการยังไง ตรงนี้ก็คือแบบว่าจะต้องเป็นในเรื่องของความคิด แนวความคิดเดียวกันทั้งหมดเลยใช่ไหมครับอืม
ต้องในความคิดเดียวกัน ก็คือเราเราเราใช้กันในลักษณะหกไม่อยู่แล้ว
อืม
รับได้ไหมหกไม่ที่ที่เราใช้เขาก็ต้องถามว่าหกไม่คืออะไรคือหนึ่งเราไม่ฝังทางตีนพูดภาษาชาวบ้านนะ
<chuckles>
ไม่ฝังทางตีนไม่กินตามน้ำ
ครับ
ไม่ทำความชั่ว
ครับ
ไม่กลัวนักเลง
อืม
ไม่เก่งคนเดียว
ครับ
ไม่เกี่ยวการเมืองเราทำของเราอย่างเงี้ย
อืม ครับ
ทุกคนโอเคมารับได้
อืม
คือบางครั้งเนี่ยเขาว่าไม่ฝังทางตีนคือคือคุณจะเดินทางไหนก็คุณเดินไปคุณผมจะไม่ฝังคุณแต่คุณอย่ามายุ่งกับเรา
อืม อืม อ๋อ
ไม่กินตามน้ำคุณอยากกินอะไรคุณกินไป
ครับ
เราไม่กินด้วย
อืม
ไม่ทำความชั่ว นะครับ เราความชั่วเราไม่เอาเราจะทำความดีคือไม่
อืม ครับ
นะไม่กลัวนักเลงเพราะเราคนทำมาหากินเกษตรกรเราไม่ใช่นักเลง
อืม
เราจึงไม่กลัวนักเลงนักเลงเขาไม่ทำกับคนดีใช่ไหม
<chuckles> ครับ
นี่ไม่กลัวนักเลงไม่เก่งคนเดียวทุกคนต้องมาด้วยแบบ
ครับ
ต้องเก่งเหมือนกันหมดทุกคนตอบได้หมดเลย
อืม
แต่ว่าความถนัดคนละด้าน
ครับ
แต่ก็ทุกคนตอบได้
อืม
ไม่เกี่ยวการเมืองเพราะการเมืองเราไม่เอาแล้ว
ก็
นะตรงนี้
นะครับ ตามนั้นแล้วกัน <laughs> เอาเป็นว่านะครับ อย่างที่เห็นไปแล้วนะครับว่าเขามีการรวมกลุ่มกันอย่างเข้มแข็งมาก เริ่มต้นตั้งแต่ครอบครัวก่อนเลยนะครับ อย่างที่บอกไปแล้ว มาดูกันนะครับว่าศูนย์การเรียนรู้กสิกรรมธรรมชาติแห่งนี้นะครับ เขาจะมีรูปร่างหน้าตาของแต่ละครอบครัวกับความเข้มแข็งไง ตามผมมาเลยครับ ในการสร้างความมั่นคงเศรษฐกิจของชุมชนให้มีความเข้มแข็ง ต้องทำการสนับสนุนให้ชุมชนมีการรวมกลุ่มรูปแบบต่างๆ เช่น สหกรณ์กลุ่มย้อมสีธรรมชาติ กลุ่มปุ๋ยอินทรีย์ และอื่นๆอีกมากมาย พัฒนาระบบเครือข่ายเพื่อดำเนินกิจกรรมทางการเกษตร หรือกิจกรรมอื่นๆที่หลากหลาย มีการแปรรูปและการผลิตบนฐานทรัพยากรในชุมชน ให้พอเพียงกับอุปโภคบริโภคภายในชุมชน และนำส่วนเกินไปแลกเปลี่ยนระหว่างชุมชน หรือเชื่อมโยงเครือข่ายสู่ตลาดภายนอกชุมชน โดยมีข้อตกลงและผลประโยชน์ที่ยอมรับร่วมกันอย่างเป็นธรรม ศูนย์กสิกรรมธรรมชาติบ้านสายเพชรแห่งนี้ เขาจะมีการสร้างภูมิคุ้มกันของชุมชนเป็นอย่างดี พร้อมที่จะเผชิญในเรื่องของเทคโนโลยีมากมายนะครับ ที่จะเปลี่ยนแปลงในข้างหน้า และที่สำคัญที่สุดเขาจะสร้างความแข็งแรงให้แก่ครอบครัวด้วยครับ จะเน้นในเรื่องของเกษตรทฤษฎีใหม่ หรือว่าจะเป็นเกษตรแบบผสมผสาน แต่ว่าจะเป็นยังไงสามารถติดตามได้ในช่วงหน้าครับ
สนับสนุนโดย ปตท พลังที่ยั่งยืน
ถ้าไม่มีพลังงาน พวกเราจะอยู่ยังไง
แล้วก็จะได้อยู่แต่ที่บ้าน
หนูก็ไม่ได้ดูการ์ตูนนะคะถ้าไม่มีรถก็ขี่ม้าเอาครับ
ผมจะไปอยู่ดวงจันทร์ จุดเทียน
ซูเปอร์ฮีโร่มาเติมให้ไง พลังงานเหนื่อยแน่เลยมีแต่คนใช้ โอ้ยเครียด ถ้าไม่มีน้ำมัน พลังงานทุกอย่างจะหยุด มีน้อยๆเราก็ใช้น้อยๆสิครับประหยัดประหยัดกันหน่อยจะได้มีไว้ใช้นานๆแค่นี้แหละจบ
ปัญหาพลังงานในวันนี้ต้องไม่เป็นภาระของคนรุ่นต่อไป ถึงเวลาแล้วที่เราต้องร่วมกันสร้างจิตสำนึกใหม่ใช้พลังงานอย่างรู้คุณค่า เพื่อให้ทุกชีวิตในอนาคตยังคงขับเคลื่อนได้ต่อไป
ร้อยแปดพันไมล์ สายใยสู่ชุมชน ร้อยแปดพันไมล์ สายใยสู่ชุมชน
คุณผู้ชมครับอย่างที่บอกไปแล้วว่าชุมชนแห่งนี้เขามีความเข้มแข็งมากประสบความสำเร็จในเรื่องของความพอเพียงและนี่นะครับก็คืออีกหนึ่งครอบครัวที่ผมจะมาพูดคุยในเรื่องของความพอเพียงครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณป้าชีพนะครับ
จ้าป้าชีพ
โอเคป้าชีพนะครับก็อยู่ที่นี่มานานแล้วยังถามนิดนึง
อยู่มาสี่สิบกว่าปีแล้ว
โอ้โหสี่สิบกว่าปีแล้วครับแล้วตั้งแต่เกิดมาอยู่ที่นี่
ไม่ค่ะอยู่ย้ายมาเมื่อปีสองพันห้าร้อยสิบเอ็ด
อ๋อแล้วก่อนหน้าก่อนหน้านั้นนะครับเคยทำอาชีพอะไรมาก่อนหรือไงครับ
เมื่อก่อนก็ทำเกษตรนี่แหละแต่ว่าเราจะทำเกษตรแบบเชิงเดียว
อ๋ออ๋ออ๋อแล้วเป็นไงบ้างทำเชิงเดี่ยว
เชิงเดียวก็คือทำเพื่อเงินทำเพื่อรวยมันก็มีแต่หนี้
โอ้ย
ต้องยืมต้องกู้เข้ามาใช้
อ้าวทำเชิงเดี่ยวทำเพื่อเราจะได้เงินทำเยอะๆเราอยากจะรวยแล้วมันเป็นหนี้ได้ครับ
อ่า ก็ทำแล้วเหมือนเราทำอย่างเดียวพอเกิดราคามันไม่ดีมัน เราขายขาดทุนเราก็เป็นหนี้เพราะไม่มีอะไรที่จะ
อ๋อ
ยังทำสับปะรดเนี่ยปลูกสับปะรดเราก็กินสับปะรดไม่ได้
อ่าอ่า
พอมันเหลือก็ต้องทิ้งต้องเน่า
อ๋อ แล้วเราก็คือทำแล้วก็ขาดทุนไอ้เงินที่บางทีเราเราไปกู้มาก่อนอะไรอย่างเงี้ยแล้วเมื่อก่อนทำแบบเคมีหรือว่าไงครับ
ก็ขาดทุนใช่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะทำเคมี
ทำเคมีก็ต้องเอาเงินไปซื้อพวกเคมีมาใส่พอขาดทุนปุ๊บก็เป็นหนี้อีกแล้วหลังจากนั้นล่ะครับพอหลังจากที่เราเป็นหนี้ขาดทุนแล้วพลิกผันชีวิตยังไงอะครับถึงมาใช้ชีวิตพอเพียงครับ
ใช่ค่ะใช่ ใช่ ก็ ค่ะก็คือเราก็ได้ได้ติดตาม ข่าวต่างๆก็ มี ได้ไปเรียนรู้ที่ศูนย์ศูนย์แม่เราเรียกศูนย์แม่ก็คือศูนย์กสิกรรมธรรมชาติมับเอื้อง
อ๋อครับ อืม
ซึ่งอาจารย์เราเป็นเป็นผู้ที่ดำเนินรอยตามพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ครับ
แล้วก็มาสั่งสอนพวกเราเราก็เลยคิดว่า วิธีการนี้คือทางรอดของเรา
อืม
เราก็กลับหลังหันสามร้อยหกสิบองศาเลย
<chuckles>
คือทิ้งเลยเคมีเราทิ้งเลยแล้วก็หัน